คนรอบตัวของคุณมองคุณเป็นคนยังไงนะคะ รวมไปถึงช่วงนี้คนพิเศษของเราอะ คิดและรู้สึกยังไงกับเรานะ คนใกล้ตัวคนพิเศษนั่นแหละ รู้สึกยังไงกับเรา รวมไปถึงนะคะ คนรอบตัวคุณนะคะ สังคมมองเรายังไง คลิปนี้นะไม่ได้เป็นอะไรก็คือทำเป็นคอนเทนต์เฉยๆ แล้วก็ อาจจะเอาไปปรับปรุง adapt ใช้ได้ ดูว่าเป็นพลังงานของคุณหรือเปล่านะคะ การที่ใครจะมองอะไรยังไงกับเรา อันนี้ ถามว่า เราให้ความสำคัญไหม ขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นเหมือนเราอยากจะอ่านใจเขาส่องใจเขามากกว่านะคะ เออ ไม่ได้มีจุดประสงค์ทำให้คุณ <laughs> คิดเยอะคิดมากนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ อาจจะเป็นคำตอบที่คุณตามหาอยู่หรือเปล่านะคะ ว่าคนนั้นรู้สึกยังไง ดูพลังงานของคุณก่อน ใช่ของคุณหรือเปล่า ห้าเหรียญนะคะ พลังงานของคุณ ห้าเหรียญ เจ็ดถ้วย เอ่อ Page of Wands นะคะ คุณเป็นคนที่ ทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะ เออ เป็นคนทำคุณคนไม่ขึ้น เป็นคนที่คิดเยอะมา บางครั้งก็ มีความแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง แต่จะเป็นคนที่จริงใจนะ เป็นคนที่จริงใจ แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจน แต่เนื่องจากบางครั้งเนี่ยความแบบทำไมถึงไม่มั่นไม่มั่นใจในตัวเอง อาจจะเป็นแบบว่า เชิงโลเล แต่บางทีก็แบบชัดเจนในเรื่องของความต้องการ เป็นคนตรงๆอ่ะ เออ เป็นคนตรงๆนะคะ สามดาบ ส่วนใหญ่จะชอบมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ เออ ในเรื่องของความรัก เป็นพลังงานของคุณนะคะ อาจจะเป็นแบบว่า โอเคแหละ เราเคยมีปมนะคะ มีบาดแผลมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เหมือนคุณน่าจะเป็นคนที่ สมัยใหม่พอสมควรนะคะ เป็นคนสมัยใหม่พอสมควรนะคะ ชอบเรียนรู้ มี passion มีแรงบันดาลใจ แต่ก็จะเป็นคนที่มีความชัดเจนเป็นของตัวเองอ่ะ มี mindset ที่ชัดเจนเป็นของตัวเองนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำคนทำคุณคนไม่ขึ้นนะ เออ อาจจะไม่ใช่ภารกิจเราก็ได้ <laughs> บางคนนะนะ เพราะว่ามันมันมีบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า อันนี้ค่อยมาดูทีหลัง อันนี้เรามาดูกันว่าคนอื่นมองคุณยังไงในช่วงเวลานี้นะ คนอื่นนะคะ เขามองและรู้สึกกับคุณยังไง คนรอบตัวคุณ อย่าพึ่งคนใกล้ตัว เอาคนรอบตัวคุณก่อน คนรอบตัวคุณมองคุณว่าคุณเป็นคนที่เก่ง สามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายนะ อืม แล้วก็เป็นคนที่จริงใจไปด้วยกันได้นะคะ เป็นคนที่จริงใจ ไม่ไม่ทิ้งใครอย่างเงี้ย อืม เข้ากับคนอื่นได้ แต่มันมีความเจ็บ ซ้ำๆนะคะ คนอื่นก็มองเห็นคุณน่ะ ว่าบางทีเขาคนอื่นรู้สึกว่าคุณน่าจะมี มีความผิดพลาดกับความรักบ่อยจนคนอื่นแบบคนใกล้ตัวหรือคนแบบสังคมภายนอกรู้รู้แล้วรู้รู้จักเราดีอะว่าเราอะอ่าเขาเรียกว่า เคยเฮิร์ตมาเคยเจ็บมานะคะ อืมเคยเจ็บกับเรื่องเดิมซ้ำๆมาแต่คุณจะเป็นคนที่ เหมือนมี mindset อย่างที่หมอโบบอกคุณจะเป็นคนที่มี mindset เป็นของตัวเองโฟกัสที่ความสุขอะไรอย่างเงี้ยอืมคุณยังแบบเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะเป็นคนที่อ่อนโยนเป็นคนที่แบบว่าจริงใจรักครอบครัวนะคะอ่า รุ่งอรุณอีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่ มองโลกในแง่บวกนะคะคุณยังแบบว่าเออถึงแบบ ฉันไม่เคยประสบความสำเร็จมาแต่ฉันก็แบบยังมีชีวิตอยู่พรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมสิประมาณนี้นี่คือคนอื่นมองคุณอย่างนี้มันเป็นข้อดีนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความอ่อนโยนความจริงใจการใส่ใจคนอื่นนะคะแต่คนอื่นก็รู้นะคะถึงความแบบ ถึงปมของคุณอยู่นะเออเหมือนคุณจะแอนตี้ในเรื่องของแบบว่าหาจักระหรือในเรื่องของความรักอะ่ะคุณไม่ชอบความรักที่มันซับซ้อนอะ่ะคนอื่นจะรู้จักคุณดีในเรื่องนี้ นะคะ มาดู เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะคนรอบตัวคุณนะคะคุณจะเขาคิดและรู้สึกเขาคิดก่อนนะว่าคุณเป็นคนที่ชอบแบบอยากรู้อยากเห็นนะคะเป็นคนที่ชอบอยากรู้อยากเห็นเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่ง นะคะเป็นคนที่แบบรักครอบครัวนะคะเป็นคนที่แบบมุ่งมั่น นะคะมุ่งมั่นจริงจัง <laughs> เออแต่เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงานนะคะคุณเป็นคนเก่งคนนึงเลยแหละในเรื่องของการทำงานการแก้ไขปัญหา แต่คุณน่าจะเป็นคนที่ได้เจ็บได้เฮิร์ตอะไรแล้วคุณจะแบบคุณจะ คุณจะลืมยากคุณจะก้าวข้ามผ่านยากนิดนึง นะคะ นี่นี่นี่คือสิ่งที่คนอื่นมองรอบตัวคุณนะคะ อืมแล้วคนอื่นนะคะเขารู้สึก อะไรกับคุณบ้างไหมนะคะ หวังดีค่ะรู้สึกดีไม่ได้รู้สึกแบบเนกาทีฟ คนอื่นรู้สึกดีห่วงใยคุณนะ แล้วก็คุณเป็นคนที่แบบทำงานด้วยหรือว่าได้อยู่ใกล้ได้อยู่ในกลุ่มด้วยในทีมด้วยหรือว่าได้พูดจาด้วย มันสบายใจมันมีพลังงานบวกอยู่ในนั้นนะคะมันมีพลังงานบวกอยู่ในนั้น คุณเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายเข้ากับคนอื่นได้ดี นะคะเอาตัวรอดเก่งอะไรก็ตามที่คุณได้แบบว่าได้ให้คำแนะนำไปหรืออะไรเงี้ยคนคนรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ intuition แต่คุณจะเป็นคนที่แบบบางครั้งนะคนเข้าถึงอารมณ์ยากนิดนึง ลึกลับนิดนึง นะคะ เออเดาใจยากนิดนึง แล้วก็ บางครั้งอาจจะมีความรู้สึกว่า บางอย่างที่ต่อต้านนะคะอาจจะเป็นคนที่ขี้จุกจิก เออมีบางเรื่องที่ perfectionist นะคะสำหรับคุณในลักษณะของจุกจิกนิดนึงเอออย่างนี้ นะคะคนเรามันก็ไม่ได้ดี perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องมี something บ้างคุณว่าไหม อ่าซึ่งเป็นเรื่องที่ธรรมดานะคะคนในที่ทำงานคุณหรือเพื่อนร่วมงานหรือว่าจะสังคมเนี่ยก็มองแบบ positive คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะคะแล้วเป็นคนที่แบบว่า รู้จักกาลเทศะ อืม แต่บางทีจะ perfectionist นิดนึง แล้วก็แบบเดาใจยาก นี่นี่แค่นี้เองนะคะ ทีนี้มาดูแล้วคนพิเศษของคุณหรือคนใกล้ตัวของคุณในช่วงนี้ก่อน เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง คนพิเศษหรือคนใกล้ตัวของคุณในช่วงนี้นะคะ มีความรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง สมดุลเวลา เหมือนคุณไม่ค่อยที่จะแบบว่ามีเวลาให้คนใกล้ตัวครอบครัวหรือว่าแม้แต่คนความรักเลยนะคะ อืม แต่เขาก็ภูมิใจกันในตัวคุณนะ เขาภูมิใจที่คุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งชอบแสวงหาชอบแบบ เป็นคนขยันทุ่มเทนะคะ เนี่ยมี mindset ที่ดีคุณแบบ ถ้าได้แบบจับจ้องที่อะไรแล้วคุณก็จะทำในสิ่งที่คุณรัก นี่เป็นสิ่งที่ดีที่แบบคนภูมิใจในตัวคุณ คนใกล้ตัวคนพิเศษคุณอะ อ่า แล้วก็ความศรัทธาค่ะ คุณมี energy แบบที่ดีมากในเรื่องของความคิดนะ คุณมีความศรัทธาในตัวเอง น่ารักนะ บอกว่าน่ารักนะ อืม ลืมตาดูโลก หมายความว่าไง คุณเป็นคนที่แบบเหมือนเปิดรับอะไรอยู่เสมอๆนะคะ เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอๆ เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็คนพิเศษหรือคนใกล้ตัวของคุณเนี่ยหมอบอกว่าเขาภูมิใจในตัวคุณนะคะ เออ เหมือนเขาแค่อยากให้คุณสมดุลเวลานะคะ แล้วก็ให้กับเวลากับตัวเองอย่างเงี้ย มันดีแล้วที่คุณมี mindset ที่ดีนะคะ คิดบวกแล้วก็มีแบบความศรัทธาเนาะ ขอสุดท้ายคำแนะนำให้คุณค่ะ อ่า ช่วงนี้ถ้าทำได้ก็นั่งสมาธินะคะ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะละทิ้งบางอย่างเสียสละนะคะ หรือว่าละทิ้งอะไรที่แบบว่าเหมือนตกตะกอนอะไรบางอย่าง ไม่ใช่ละทิ้ง ตกตะกอนอะไรบางอย่างได้ในช่วงนี้นะคะ อืม มันทำให้คุณได้แบบว่า ตกตะกอนถึงสิ่งที่ผ่านมา หรือคุณรอจังหวะในเรื่องของธุรกิจ หรือนะคะ การทำสมาธิจะทำให้คุณมีความครีเอทีฟในเรื่องของธุรกิจมากขึ้น อย่างเงี้ย เออ คำแนะนำในช่วงเนี้ยคือความมั่นใจนี่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณในช่วงนี้นะคะ แล้วก็การพักผ่อนรวมไปถึงการแบบวางแผนอย่างรอบคอบ นี่คือคำแนะนำช่วงนี้ โอ้โห ความมั่นคง ความอบอุ่นครอบครัวการเงินที่สมบูรณ์แบบนะคะ คือมันเป็นอะไรที่มันเรียงมาตามที่คุณได้แบบวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่คุณต้องนั่นก็คือแบบความน่าเชื่อถือนะคะ ความตรงไปตรงมาความซื่อสัตย์หรือความไว้ใจได้ นี่เป็นสิ่งที่คุณคนอื่นมองเห็นในตัวคุณนะคะ เออ นี่แหละ เหมือนลูกค้าหรืออะไรเงี้ย เขาก็จะแบบว่าอุดหนุนเราที่ตรงนี้ support คุณที่ตรงนี้มีความอบอุ่นนะคะ แล้วก็แบบเก่งในเรื่องของธุรกิจนะคะ แล้วก็คำแนะนำของคุณช่วงนี้คือคุณจะต้องพักผ่อนเยอะๆหน่อยนะ <laughs> เออ ขาดการพักผ่อนดูแลตัวเองบ้างนะคะ ดูแลตัวเองบ้าง เอาละค่ะ นี่ก็คือคำแนะนำจากไพ่นะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอให้คุณโชคดีนะคะ เลิฟๆค่ะ